ครับเพื่อนๆครับมาดูอาการปั๊มน้ำตัดต่อถี่ๆนะครับเพื่อนๆนะเช็คเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ปกติถ้าน้ำออกเข้าบ้านเนี่ยมันจะมีวาล์วปิดตัวนี้นะครับให้เราปิดตัวนี้วาล์วนะถ้ามีวาล์วนะครับให้ปิดวาล์วที่เข้าบ้านปิด ถ้าปั๊มหยุดทำงานก็แสดงว่านะครับไม่ตัดต่อทีแล้วเนี่ยแสดงว่าน้ำภายในบ้านของเรารั่วนะเพื่อน นะครับก็คือไปเช็คที่ห้องน้ำนะครับหรือว่าท่อต่างๆนะครับมีน้ำหยดหรือเปล่านะครับก๊อกต่างๆนะก๊อกซิงค์ก๊อกอะไรต่างๆนะ ถ้ามีน้ำหยดนะครับให้ไปแก้ไขตรงนั้นก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเราปิดวาล์วตรงนี้แล้วนะครับ นะยังดังอยู่เราก็ต้องมาเช็คนี่เลยครับนะ ปั๊มน้ำรั่วแน่นอนนะครับ นะแล้วก็วาล์วกันกลับนี่มีเศษหินเศษทรายนะเศษวัสดุต่างๆนะครับก็ไปตันตรงเช็ควาล์วตรงนี้นะให้หมุนตัวนี้ออกมานะครับ นะหมุนตัวนี้ออกมาครับเพื่อนนะเนี่ยจะมีหมุนได้นะเพื่อนนะตรงนี้ นะครับ แล้วก็ถังแรงดันตัวนี้นะครับไนโตรเจนนะส่วนมากจะเสียนะครับ นะรั่วนะครับเพื่อนนะให้เปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะครับเพื่อนนะ เปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดน้ำนะเข้าเรียบร้อยนะครับก็เสร็จนะเพื่อนนะโอเคครับตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับอาการปั๊มน้ำตัดต่อถี่ๆครับเพื่อนๆโอเคครับสุดยอด